สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องราพี EP ที่231นะคะพิเศษจากพี่จ๋าเย็นนี้30รายการ1องค์200บาทค่ะ2องค์300บาทจะส่งฟรีนะคะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆขา พิเศษเช่นเคยนะคะพี่ขาน้องระพีเอาพระที่ลูกค้าปิดไว้แล้วไม่โอนออกมาปล่อยจ้ะพี่จ๋า EP ที่2แล้วจ้ะพี่จ๋าเอามาปล่อยให้พี่ๆนะคะ แล้วก็รบกวนนะคะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆที่ปิดไว้ยังไม่ให้ส่งน้องระพีขอยอดก่อนสิ้นปีนะคะพี่ๆขาพอดีน้องระพีจะปิดยอดนะพี่นะปิดยอดประจำปีนะคะพี่ๆขาขอบพระคุณพี่ๆที่เข้าใจกันด้วยนะคะโอเคจ้ะพี่จ๋าชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องระพีนะคะ099ค่ะ0841561 092-543-9610นะคะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องระพีได้เลยนะคะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องระพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบจ้ะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็นนะคะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นค่ะ สวยๆแบบนี้จ้ะพี่จ๋าเสมาหลวงพ่อพัดรุ่นพัดยั่งยืนแบบนี้ค่ะ ปิดไว้แล้วไม่โอนนะคะพี่ๆขาจัดโปรไปเลยจ้ะพี่จ๋า200บาทค่ะ เลขโค้ด861นะคะเลี่ยมเลนเลยนะคะพี่ขาสวยๆแบบนี้เลยนะรายการที่1ค่ะ2นะคะพี่ขาจะเป็นพระผงหลวงพ่อแดงยานวิราชวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรีปี14ค่ะ พระผงหลวงพ่อแดงนะคะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่2ค่ะ รายการที่3จะเป็นสมเด็จ เจ้าคุณนอนะคะ เป็นสมเด็จเจ้าคุณนอหลังอุแบบนี้ค่ะ สมเด็จเจ้าคุณนอหลังยันอุเป็นพิมพ์นิยมปี 2512 นะคะรายการที่3ค่ะ4จะเป็นเหรียญหล่อ หน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาค่ะ หลังยันนะคะ รายการที่5ค่ะพี่ขาจะเป็นเสือหลวงพ่อปาน เสือหลวงพ่อปานคลองด่านนะคะ อุดกิ่งด้วยนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ เป็นพระกิ่งจอมสุรินทร์ค่ะ เป็นกิ่งจอมสุรินทร์ของหลวงปู่ดุลนะคะ หลังยันแบบนี้ค่ะ ปี 2513 ค่ะ รายการที่ 7 จะเป็นพระปุหนังกุวัดราชบุรณะนะคะ จังหวัดอยุธยาค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ เป็นรูปหล่อเขียนว่าพระกิ่งปทุมรัตน์นะคะ นี่เป็นรูปหล่อด้านหลังก็จะมียันแบบนี้นะคะ พี่ๆขาเลี่ยมพลาสติกนะคะ กันน้ำสวยๆแบบนี้เป็นเนื้อชินนะคะ รายการที่ 8 9 เป็นกระไหล่ทองหลวงพ่อเกษมจ้ะพี่จ๋า ปี 18 หลังตอกโค้ดสวยๆเลยนะคะ มณฑลทหารบกที่ 7 ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างค่ะ 10 เป็นพระร่วงนั่งนะคะ เป็นพระร่วงนั่งเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ พี่ๆขารายการที่ 10 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทค่ะ 11 เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหลังจะปั๊มตรายางวัดแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาองค์นี้จะเป็นหลังจะเป็นปั๊มสีน้ำเงินนะคะ 12 สมเด็จวัดระฆังค่ะ คาบกุเก่าๆหลังปั๊มสีแดงมีคาบกุนิดหน่อยนะคะ ด้านหลัง แล้วก็ 13 จะเป็นรูปหล่อลอยองค์จ้ะพี่จ๋า คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ ด้านหลังมีโค้ดตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงบุญเติม ปีพ.ศ. 2512 นะคะขอไปค่ะ 2521 ค่ะ รูปหล่อลอยองค์แม่ชีบุญเรือนคุณแม่บุญเรือนนะคะ 14 เป็นสมเด็จค่ะ สมเด็จหลังเป็นพระศิวลีของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามมาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะคะ 15 กับ 16 เป็นพระปิดตาหลวงปู่มหาศิลาค่ะ น้องรพีได้มา 2 องค์นะคะ องค์นี้ 15 องค์นี้ 16 ค่ะ มาคู่กันเลยหลวงปู่มหาศิลานะคะ พี่ๆขารายการที่ 16 นะคะ 17 จะเป็นเหรียญสมเด็จโตจ้ะพี่จ๋า กับขอโทษขออภัยค่ะ เป็นเหรียญสมเด็จโตนะคะพี่ขา นี่ เหรียญสมเด็จโตเทพชุมนุมแสนคาถาร้านอาคมค่ะ รุ่นอุดมโภคทรัพย์นะคะ นี่ จตุธาตุธารามนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ 18จะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสด็จ พ่อรัชกาลที่ 5 นะคะ ด้านหลังจะเป็น เจ้าพ่อขุนด่านปี 2533 นะพี่นะเลี่ยมพลาสติกแล้วก็ถักเชือกเก่าๆแบบนี้ค่ะ 9 จะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงค่ะ 19 นะคะ 20 จะเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันใต้ฐานจะเป็นยันอุนะคะ รายการที่ 20 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทค่ะ 21 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนั่งพานตอกโค้ดรุ่นชนะมารนะคะ ตอกโค้ดแล้วก็ด้านหลัง ปี 2537 นะคะพี่ๆขาเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ รายการที่ 22 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ไม่ตัดช่อแบบนี้ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ตัดช่อนะคะ มาคู่กับ 23 เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะคะ เขียนว่ารุ่น 1 พ่อเงินวัดบางคลานนะคะ 24 จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกหลังยันนูนแบบนี้ค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ 25 เป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ 2478 หลวงพ่อไปนะคะ 26 ค่ะ เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่โต๊ะปี 2500 จ้ะพี่จ๋า น้องราพีได้มาพร้อมกล่องเป็น ลมควันดำนะคะ แล้วก็มีต่อโค้ดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นปี 2500 ค่ะ รายการที่ 26 มาพร้อมกล่องนะคะ 27 ค่ะ จะเป็นพระร่วง พิมพ์ซ้อนแบบนี้นะคะ พิมพ์พุทธซ้อนแบบนี้เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะ หลังลางปืนค่ะ รายการที่ 27 28 กับ 29 เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะ ต่อโค้ดสอทอนะคะ เป็นกระไหล่เงินกับกระไหล่ทองนะคะ 29 เป็นกระไหล่ทองค่ะ ได้มาน้องรับพี่ได้มาสวยๆแบบนี้เลยนะ ต่อโค้ดเหมือนกันนะคะ 30 เป็นเหรียญหลวงพ่อจงหลังสิงห์จ้ะพี่จ๋าเสมาพ่อจงหลังสิงห์รุ่นแรกนะคะ สวยๆนะคะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำ1องค์200 บาทนะคะ2องค์300 บาท 099-084-1561 092-543-9610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ